ได้เวลาฟังเสียงประชาชนแล้วครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสปชเสียงประชาชน ซึ่งเป็นรายการเพื่อร่วมกันปฏิรูปสื่อให้เป็นโรงเรียนของสังคม วันนี้สัญจรมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรี ในโอกาสที่ประเทศไทยกำลังมีการปฏิรูป รายการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของสภาปฏิรูปแห่งชาติ ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดความเป็นประชาธิปไตยทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่สองทุ่มครึ่งจนถึงสี่ทุ่มทางสถานีโทรทัศน์ NBT โทรทัศน์ของประชาชน และถ่ายทอดสัญญาณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมฟ้าวันใหม่ สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม อาร์ เอส ยู Wisdom ที วี และถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดเก้าหนึ่ง ให้ได้รับฟังกันทั่วประเทศอีกด้วย ก่อนอื่นอยากจะสอบถามท่านอาจารย์ไวยกูลทองอารามก่อนนะครับว่าทำไมถึงสนใจให้รายการเสียงประชาชนมาจัดรายการที่นี่ครับ
ความคิดเห็นของพวกเรา ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี อันเป็นขุมปัญญาแห่งภาคตะวันออกและอาเซียน
ครับ
จะได้นำสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการที่จะมาบริหารปกครอง บ้านเมือง ให้ประชาชนชาวไทยมีความสุข มีความยั่งยืน มีความ มั่งคั่งมั่นคง ตลอดไปจากการที่จะได้นำเอาข้อคิดเห็น ของประชาชนพ่อแม่พี่น้อง ไปสู่กระบวนการ ยกร่างรัฐธรรมนูญของคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ และคณะกรรมาธิการ สิบแปด ด้านที่จะปฏิรูปด้าน ด้านต่างๆที่จะคืนความสุขให้กับคนไทย
ขอบพระคุณครับ รายการในวันนี้จะมีสามมุมมองมาฟังเสียงประชาชนครับ มุมมองแรกเป็นมุมมองของปริญญาเอกทางด้านเศรษฐศาสตร์ แต่สามารถมากมายหลายสาขา นักคิดนักปฏิบัตินักพัฒนา สมาชิกสภาปฏิรูปผู้เชี่ยวชาญ ร่วมสปชเสียงประชาชน สมเป็นคนสาธารณะนักสื่อสารมรังสิตที่ปรึกษาอธิการศาสตราพิชาญดรเจิมศักดิ์ปิ่นทองครับ มุมมองที่สองเป็นมุมมองของนายกสมาคมการค้าการท่องเที่ยวกัมพูชาเมืองจันทร์ทันสมัยอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยเชื่อมั่นในความดีงามความเป็นมนุษย์ปริญญาเอกสาขาภาวะผู้นำผู้รักความเป็นธรรมโปร่งใสพิสุทธิ์ร่วมก้าวนำก้าวหน้าพาก้าวรุดดร.อิศิวุฒิตั้งเกียรติครับ มุมมองสุดท้ายเป็นมุมมองของอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีสถานสถาบันสูงเด่นเป็นตำนานประสบการณ์งานดีทวีคูณร่วมสร้างสรรค์จันทบุรีเสกศรีจันทร์พลอยมิ่งขวัญแผ่นดินไม่สิ้นสูญการศึกษาเพื่อส่วนรวมร่วมเทิดทูนท่านไวยกูลทองอารามร่วมนำทางครับ อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์กวีรัตนโกสินทร์ประพันธ์ให้เป็นพิเศษสำหรับวิทยากรสปชเสียงประชาชนครับนอกจากนี้ยังมีสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหลายท่านรวมทั้งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีมาฟังเสียงประชาชนกันด้วยครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณธนเศรษฐ์นิธิโชตินันทชัยครับบอกว่าเป็นข้าราชการบำนาญ จันทบุรีเชิญครับ
ทางสปชนะครับจะปฏิรูปนักการเมืองให้มีคุณธรรม และจริยธรรม ไม่สร้างความแตกแยกให้ประชาชนแบ่งฝ่ายแบ่งสีได้อย่างไรครับ
อืมน่าสนใจครับกระทู้นี้ดร.อิศิวุฒิก่อนดีไหมครับ
ต้องออกกฎระเบียบให้ชัดแล้วก็ให้เข้ม
อืม
แล้วก็ให้ชัดเจนเลยแล้วลงโทษหนักๆอันเนี้ยต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยในสังคมทั่วไปเนี่ย เราเดินหนีจากนักการเมืองไม่ได้
อืม
เพราะเมื่อไหร่ประเทศยังต้องอาศัยรัฐบาลอาศัยสภา อาศัยสิ่งที่ต้องขออนุมัติในหลักการของการบริหารบ้านเมืองเนี่ยเราหนีเราหนีนักการเมืองไม่ได้ เพราะนั้นต้องบอกว่า ประเด็นที่หนึ่งเลยเนี่ยต้องออกกฎระเบียบในการลงโทษเนี่ยให้ชัดเจนแล้วก็ให้เด็ดขาดนะครับในประเด็นที่สองเนี่ยในตัวของกฎหมายเองหรือรัฐธรรมนูญเองเนี่ย ถ้าออกในเรื่องแบบนี้เนี่ยต้องไม่มีเขาเรียกว่ากฎหมายเมืองไทยมันดิ้นได้อะต้องอย่าให้ดิ้นได้
อืม
ในประเด็นที่สามเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นสำคัญที่สุดทุกคนจะบอกนักการเมืองต้องมีคุณธรรมเนี่ยต้องมีจริยธรรมเนี่ย คือ สิ่งที่เห็นตลอดเวลานะครับก็คือนักการเมืองเนี่ยไม่สามารถไปบวชได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
แปลกนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ว่าการนายอำเภออะไรต่างๆเนี่ยไปลาบวชได้เวลาจะบวชเนี่ยไปบวชได้แต่นักการเมืองลองไปบวชเลยครับก็ให้ ออกเลยครับ เนี่ยคือสิ่งที่ต้องไปแก้อันนี้นะ ฝ่ายการเมืองเนี่ยบางทีเนี่ยต้องยอมรับว่าคนนะทั้งชีวิตเลยตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่ยี่สิบห้าปีสมัครการเมืองได้ จนจะถึง สี่ห้าสิบ ปีเนี่ยไม่มีโอกาสได้บวชนะครับ
อืม
รู้อย่างเดียวครับศีลห้าคืออะไรท่องได้แต่บางทีไม่ปฏิบัติ
ในกระทู้นี้บอกอีกว่าทำอย่างไรที่นักการเมืองมีคุณธรรมแล้วจะไม่สร้างความแตกแยกให้แบ่งสีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายด้วยสิครับ
ต้องบอกนะครับเรื่องความเหลื่อมล้ำกับความแตกแยกเนี่ยประเด็นที่หนึ่งงานวิจัยทุกอย่างออกมาเกิดจากการเมืองเป็นส่วนใหญ่ร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องยอมรับความเป็นจริง
อืม อืม
อันที่สองก็คือจะถามว่าทำไมต้องไม่ให้แบ่งฝักแบ่งฝ่ายแตกแยกเนี่ยผมบอกเลยครับอยู่ที่ นักการเมืองอยู่ที่ตัวตนของเขาครับเพราะว่าบางคนขึ้นมาเนี่ยด้วยอำนาจใหญ่ในทีมของตัวเองเนี่ยอีกทีมเราก็จะไม่เอาก็จะพยายามที่จะแบ่งขั้วเข้าไปเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจึงบอกว่าอยู่ที่บุคคลครับต้อง ต้องออกระเบียบให้ชัดและปฏิบัติในเรื่องของบุคคลเนี่ยคือคือการบริหารการพัฒนาคนเนี่ยเอาให้ชัดเจนก่อนปฏิรูปคนเนี่ยต้องเอาให้ชัดก่อน
ครับอาจารย์ไพกูลเชิญครับ
ครับก็ ในที่สุดก็หนีไม่พ้นเรื่องของคนนะครับ คือผมมองอย่างนี้นะครับคนเนี่ยถ้าไม่ดีไปอยู่ตรงไหนก็ไม่ดี คนไม่ดีไปเป็นนักการเมืองก็เป็นนักการเมืองที่ไม่ดีมาเป็นข้าราชการก็เป็นข้าราชการที่ไม่ดีไปเป็นพ่อค้าก็ไม่ดีอีกเพราะฉะนั้นไอ้ปัจจัยสำคัญที่ จะทำให้คนมีคุณภาพ มันเริ่มที่การศึกษาครับต้องทำการศึกษาให้ดีก่อนเริ่มต้นพอคนดี ระบบมาตรฐานทางสังคม คุมให้ดี มีกฎเกณฑ์ที่ดีที่ในการที่จะบังคับคนเข้ามาสู่ตำแหน่ง นะครับมีการตรวจสอบมีกฎเกณฑ์มีมาตรฐานในการคัดเลือกอย่างดีมีคุณภาพ และที่สำคัญที่สุดในประเด็นของการที่จะไม่สร้างความแตกแยกให้เกิดความปรองดองนะครับตามที่ ท่านประชาชนที่เข้ารับที่ได้นำเสนอมาผมว่ามาตรฐานของสังคมต้องเป็นมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน
ครับ
นะครับ ถ้ามาตรฐานของสังคมเนี่ยเป็นคนละมาตรฐาน นะครับมีการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เท่าเทียมกัน ไม่มีทางที่จะเกิด ความปรองดองหรือไม่ให้เกิดความแตกแยกเหมือนกับที่เราเห็นอยู่ในสภาพปัจจุบัน
อืม
นะครับที่มีความแตกแยกกันมากมายเพราะว่าคนบางกลุ่ม ขังลืม คนบางกลุ่ม ลืมขัง อย่างนี้มันก็วุ่นสิครับเมื่อไหร่ก็ไม่จบถ้ากระบวนการหรือมาตรฐานของสังคมไม่เป็นมาตรฐานเดียวกันเนี่ยยากที่จะหาความสงบสันติในสังคมได้เพราะฉะนั้นต้องปรับมาตรฐานให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด
อืม อืม ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์เจิมศักดิ์ครับ
คือผมมองว่านักการเมืองเนี่ยเหมือนปลาตัวใหญ่ที่ใส่เกลือยาก
อืม
เห็นด้วยกับผมไหมคนจันทบุรี ปลา
ปลาตัวใหญ่ใส่เกลือยาก
ใช่ครับ ถ้าจำคำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราคงจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีเนี่ยยาก แต่เราจะต้องพยายามให้คนดีเนี่ยได้มีอำนาจ แล้วก็กีดกันคนไม่ดีเนี่ย ไม่ให้มีอำนาจ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับประชาชนนั่นแหละครับ ว่าประชาชนเนี่ยจะต้องเลือก คนและก็กีดกันคนบางคนไม่ให้เข้าไปมีอำนาจ
อืม
เราจะเอาปลาตัวใหญ่มาใส่เกลือเนี่ยยาก แต่เราต้องเลือกไม่ให้มันมีอำนาจ แล้วก็ไม่เข้าไปทำลายบ้านเมืองผมว่าอันนั้นน่าจะสำคัญที่สุด และเลือกแล้วประชาชนต้องไม่ทิ้ง ไม่ใช่ว่าเลือกแล้วก็ปล่อยเขาเขาจะไปทำอะไรก็ได้
อืม
เราไม่ได้เลือกโดยไปเซ็นมอบอำนาจว่าคุณจะทำอะไรก็ได้ แต่การเลือกตั้งแปลว่าเราเลือกเขาไปเป็นตัวแทนเรา ต่อไปเราก็ต้องคอยบอกเขาว่าให้เขาทำอะไรต้องคอยกดดันตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า นักการเมืองเร็วๆเนี่ยอยู่ไม่ได้และประชาชนก็จะช่วยกันทำให้นักการเมืองดีๆขึ้นเราคงหนีการเมืองไปไม่พ้นยังไงก็ต้องมีนักการเมืองในบ้านนี้ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ กลับไปที่เจ้าของกระทู้ครับคุณธนเศรษฐ์ครับ
คืออุปมาอุปไมยหรือเป็นคติธรรมที่ท่านดรเจิมศักดิ์ว่านะครับก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ทางที่ท่านดรอิสิวุฒิ นะครับแสดงมานั้น เป็นเรื่องจริงอย่างแน่ซึ่งไปสอดคล้องกับทางท่านอาจารย์ไวยกูลนะครับสปชจังหวัด ที่ว่าเรื่องของการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปฏิรูปการศึกษาให้ ตั้งแต่วัยเด็กวัยแรกประถมมานะครับ
อืม
ไม่ใช่มาถึงวัยมัธยมมาเรียนหรือว่ามาวัย อุดมศึกษาอย่างเดียวไม่ใช่นะครับมาปูพื้นฐานนะครับตั้งแต่วัยประถมวัยนะครับมาถึงปัจจุบันและกฎหมายนะครับตัวบทกฎหมายนักนิติศาสตร์นะครับพูดกันนักกันหนานะครับว่ากฎหมายต้องดิ้นได้ไม่ไม่งั้นไม่พัฒนาการทางกฎหมาย
ครับ
นะครับอันนี้อยากจะให้กฎหมายมันฟิกลงไปนะครับผิดจะได้เป็นผิดถูกได้เป็นถูกให้มันถูกต้องครับผม
อืมแล้วที่จันทบุรีเนี่ยนักการเมืองน้ำดีมีกว่ามีมากกว่านักการเมืองน้ำชั่วไหมครับ
ที่สำหรับจันทบุรีเรานักการเมืองส่วนใหญ่นะครับถ้าไม่ดีนะครับเมื่อล้มแล้วก็จะล้มล้มไปเลยนะครับไม่ได้ขึ้นมาเกิดอีกครับผม
โอ้แน่ เชิญครับท่านอื่นครับ เชิญครับ
จะขอเสริมนิดนึงนะครับ เสริมคำเสริมนี้ ก็อยากจะยกตัวอย่างขึ้นมาสักสามประเด็น แต่ว่าประเด็นสามประเด็นนี้อยากจะให้อาจารย์เจิมศักดิ์เป็นผู้ตอบนะครับ ขออนุญาตอาจารย์นะครับ อย่างเช่น จี ทู จี อย่างเงี้ยข้าวนะครับ ซึ่งรัฐบาล มาให้ข้อมูลกับประชาชนว่าได้ไปตกลงกับประเทศจีน แล้วก็เป็นการพูดย้ำหลายครั้งเล่นเอาจนรัฐบาลจีนเนี่ยเขาต้องออกมาโต้ข่าวกลับมาว่าเขาไม่เคยทำ จี ทู จี กับรัฐบาลไทย ลักษณะอย่างนี้ถือว่าเป็นนักการเมืองโกหกหรือไม่นะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองเรื่องของรัฐมนตรีเกษตรมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับสื่อมวลชนที่นักข่าวทำเนียบรัฐสภาที่ผ่านมารัฐมนตรีเกษตรแถลงข่าวบอกว่าสตงมีหน้าที่ตรวจเงิน ไม่มีหน้าที่ไปตรวจข้าว แต่ถ้าพูดในเชิงกฎหมายเนี่ยนะครับ รัฐมนตรีเป็นรัฐบาลคุณเป็นรัฐบาลแล้วคุณเอาเงินของแผ่นดินไปซื้อข้าว แต่ถ้าคุณเอาเงินส่วนตัวไปซื้อข้าวสตงก็ไม่มีอำนาจมาตรวจ แต่นี่คุณเอาเงินแผ่นดินไปซื้อข้าวก็ต้องเป็นหน้าที่ของสตงการเบี่ยงเบนข้อกฎหมายอย่างนี้เนี่ย อาจารย์เจิมศักดิ์ลอง อตอบนิดหนึ่งนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ เอาสองประเด็นแล้วกันครับเดี๋ยวให้ท่านอื่นดีกว่าขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์ให้ความเห็นนะอยากฟังประชาชนมากกว่านะครับเชิญครับ
ที่ผ่านมานะครับมีการเลือกตั้งกันในลักษณะ เขตเดียวเบอร์เดียวอย่างนี้นะครับผมว่าถ้ามีต่อไปนะครับบ้านเมืองก็เหมือนเดิม
อืม
เพราะว่าการเลือกเขตเดียวเบอร์เดียวนะครับเหมือนอย่างว่า ห้ำหันกันนะครับทั้งสองตระกูลนะครับหรือว่าสามตระกูลห้ำหันกันอยู่ตลอดเวลานะครับและที่ผ่านมาเขตเดียวเบอร์เดียวนะครับจะเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ดีหรือว่านายกอบตหรือว่าสสสจก็ดีนะครับที่ผ่านมานะครับประมาณ
อืม
หกเจ็ด ปีนี้ก็รู้สึกว่าไอ้เขตเดียวเบอร์เดียวเนี่ยอันตรายมากเลยนะครับจะปฏิรูปอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าไม่แก้ปัญหา ให้เขตเดียวเบอร์เดียวนี้ให้หมดสิ้นไปนะครับผมว่าไม่ไม่ ไม่สามารถปฏิรูปได้นะครับผมก็ขอขอร้องนะครับหรือว่าเสนอไปบอกว่าจังหวัดหนึ่งนะให้เป็นเขตใหญ่ไปเลยนะครับ ถ้าเป็นเขตใหญ่ไปเลยเนี่ยผมชี้แจงได้แล้วมีเหตุผลนะครับว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกนะครับ อาจจังหวัดจันทบุรีอาจจะได้สามคนสามคนไอ้เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เนี่ยกินข้าวสำรับเดียวกันก็ได้ ไปไหนก็ไปด้วยกันก็ได้ ถ้าเป็นเขตเดียวเบอร์เดียวเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าไปไม่ได้นะครับ
โอ้ ลูกตะกั่วมันไม่แพงใช่ไหมเขตเดียวเบอร์เดียวเนี่ยเปี้ยงเรียบร้อยเลยใช่ไหม
ครับ มันหนักมากครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูงค่าค่าสู้กันเรื่องการต่อสู้กันนี่มีต้นทุนสูงมากฉะนั้นถ้ามีการเขตเดียวเบอร์เดียวนะผมกล้าพูดได้เลยนะครับประเทศไทยหาความสงบสุขไม่ได้นะครับ
โอ้ อืม อืม เชิญครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราต้องยอมรับว่า ในการพัฒนาคนของเรานั้นน่ะไม่สู่เป้าหมายนะครับเพราะว่าเราไม่มีเสาหลักที่ชัดเจนนะครับหนึ่งคือเรื่องนโยบายในการจัดการศึกษา นะฮะ เราเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย นะบางครั้งเนี่ยในแต่ละสมัยของรัฐบาลเนี่ยหลายท่าน และพอแต่ละท่านเข้ามาเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนนโยบายเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องลำบากของผู้ที่อยู่ในระดับของการปฏิบัติ ถ้าเรามีนโยบายในเรื่องของการจัดการศึกษาที่ชัดเจนไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีก็ต้องยึดถือตามนี้ ผมว่าเราจะปฏิรูปได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ มีนะครับเชิญครับ
ในการที่เราใช้กฎหมายเนี่ยจริงๆเมืองไทยเราเขียนจดหมายเยอะนะ แต่ที่ผ่านมามันใช้ประโยชน์อะไรบังคับอะไรได้มากไหม
อืม
ผมอยากจะยกโป่งน้ำร้อนโมเดล ซึ่งส่วนหนึ่งที่ท่านอิทธิวุฒิยืนบนเนี่ย กับท่านหนึ่ง ที่ท่านยึดถือพระดำรัสของ พระบาทสมเด็จรัชกาลที่ห้าว่าการจับกุม ไม่ได้ถือว่าเป็นความชอบ แต่การที่สามารถทำให้พี่น้องประชาชน สามารถดำรงอยู่ประกอบอาชีพการทำมาหากินได้ เลี้ยงชีพได้ ช่วยส่งเสริมเขา มันน่าจะเป็นความชอบ ผมอยากจะยกว่าโป่งน้ำร้อนโมเดลคืออะไร เมื่อก่อนมีปัญหาแรงงาน ชายแดนมีการปล้นการจี้เนื่องจากว่าคนเขมรไม่มีอาชีพทำการเอาตัวรอดของมนุษย์ก็คือว่า จะต้องแสวงหาอะไรก็ได้เพื่อมาประทังชีวิต ทีนี้ท่านอิสวุฒิส่วนหนึ่งท่านตมคนนี้ส่วนหนึ่งชื่อว่าท่านอโนไทยแสงเฟือง ท่านก็หารือว่าจะหาทางออกอย่างไรผมจำได้ ท่านใช้หลัก สามไม่ สามม ไม่ให้มี ไม่ให้ขอ ไม่ให้มา ก่อนที่จะขอใช้แรงงานเข้ามาทำงานในประเทศตกลงกันก่อนว่าอย่าอย่างโน้นอย่าอย่างนี้ ถ้าหากว่าทำผิดก็ต้องใช้กฎตรงนี้ เขาเรียกกฎประชาคม กฎของสังคม หลังจากนั้นเห็นไหมครับ แรงงานที่อื่นเสนอรัฐบาล ขอใช้งบประมาณเป็นพันล้านหมื่นล้านมาแก้ปัญหา แต่ที่โป่งน้ำร้อนถามท่านอิสุจะใช้แรงงานสักใช้เงินงบประมาณสักบาทไหม ผมอยากให้ท่านลองต่อตรงนี้แล้วกันขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ อาจารย์เจิมศักดิ์จะตอบคำถามก่อนดีไหมครับเชิญครับ
ผมผมคงไม่ตอบคำถามเพราะว่าผมเชื่อว่าท่านที่พูดถึงเรื่อง จี ทู จี ว่าไม่มีคุณธรรมแล้วก็โกหก หรือว่าเรื่องสตงตรวจข้าวเนี่ยผมคิดว่าท่านต้องการจะพูดมากกว่าท่านก็ทำทำเป็นถามผม ก็เป็นไปตามที่ท่านพูดกันแล้วกัน แต่ว่ากระทู้เนี่ยเขาถามว่า เราจะปฏิรูปนักการเมืองอย่างไรไม่ให้เขาแบ่งสีด้วย ผมเห็นตรงกันข้าม ผมคิดว่าการแบ่งสีเนี่ย มันเป็นธรรมชาติของนักการเมือง
อืม
ผมไม่อยากเห็นนักการเมืองหัวกันทั้งหมด ผมอยากเห็นนักการเมืองที่มีความแตกต่างกันจะได้เป็นตัวเลือกให้กับประชาชนได้เลือก ว่าเราจะชอบแบบไหน แต่ถ้านักการเมืองหัวกันหมด มีความเห็นไปแบ่งผลประโยชน์กันหมด ผมคิดว่าเราไม่มีตัวเลือก
อืม
อย่าลืมว่าการเมืองคือเรื่องของอำนาจและการการเมืองคือเรื่องของผลประโยชน์ การที่เขาไม่สามารถจะหัวกันติดมีความแตกต่างกันได้ ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสในการที่เราจะเลือก ฝ่ายไหนคนไหนที่เข้าไป ถูกก็คือถูกผิดก็คือผิด ผมไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับคนที่บอกว่า เราประนีประนอมก็คือเราเป็นคนเป็นทางทางสายกลางแปลว่าเราไม่รู้ว่าถูกหรือผิด ผมคิดว่าถ้าถูกก็คือถูกผิดก็คือผิด เราชอบแบบไหนเราจะได้มีตัวเลือกในการที่เราจะเลือกใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ